ติดตามข่าวสารนโยบายรัฐบาลมติคณะรัฐมนตรีและข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาประเทศในรายการ 93 วาไรตี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง FM 93 MHz และเพจสวทเบตง News ช่วงนี้นะคะมาติดตามภารกิจของท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะนางสาวศุภมาศอิสระภักดีนะคะในการลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์กันบ้างนะคะท่านได้ไปประชุมมอบนโยบายและก็ติดตามผลการดำเนินงานในเขตตรวจราชการที่ 18 ค่ะซึ่งครอบคลุม 4 จังหวัดภาคเหนือตอนล่างนะคะก็จะมีกำแพงเพชรนครสวรรค์พิจิตรและอุทัยธานีค่ะสำหรับการประชุมครั้งนี้นะคะท่านรัฐมนตรีศุภมาศก็เน้นย้ำเรื่องการใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าตรงจุดและเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนค่ะโดยเฉพาะในส่วนของการช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมให้กลับมาดำเนินชีวิตได้อย่างรวดเร็วและก็ยั่งยืนค่ะความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้นะคะก็ต่อเมื่อทุกฝ่ายในพื้นที่ร่วมแรงร่วมใจใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าและสร้างผลลัพธ์ที่ประชาชนสัมผัสได้จริงซึ่งท่านรัฐมนตรีศุภมาศได้กล่าวย้ำไว้นะคะนอกจากนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีศุภมาศยังได้มอบแนวทางให้กับทุกหน่วยงานค่ะทำงานเชิงรุกใช้ข้อมูลจริงในพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลือครอบคลุมไม่ตกหล่นและยังสอดคล้องกับนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะคะอย่างการลดภาระค่าใช้จ่ายและเพิ่มรายได้ให้ครัวเรือนค่ะการสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานการพัฒนาระบบบริหารจัดการภัยพิบัติการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนให้เข้าถึงน้ำสะอาดบริการสาธารณสุขและระบบดิจิทัลอย่างทั่วถึงนะคะนอกจากนี้ค่ะการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะท่านยังเดินทางไปเยี่ยมประชาชนที่หมู่ 6 ตำบลย่านมัสซีอำเภอพยุหคีรีค่ะซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเรือนแล้วก็พื้นที่การเกษตรค่ะได้รับความเสียหายจำนวน549ครัวเรือนนะคะมีประชากรราว 4,345 คนค่ะซึ่งท่านรัฐมนตรีศุภมาศนะคะได้มอบถุงยังชีพ549ชุดให้กับครอบครัวที่ได้รับผลกระทบค่ะพร้อมกับรับฟังรายงานสถานการณ์น้ำและความเดือดร้อนของประชาชนอีกด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะท่านยังกล่าวส่งกำลังใจให้กับทุกครอบครัวนะคะโดยเผยว่าท่านนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลฝากความห่วงใยมาถึงพี่น้องประชาชนชาวนครสวรรค์ค่ะพร้อมกำชับให้หน่วยงานเร่งดำเนินการช่วยเหลืออย่างครอบคลุมและทั่วถึงนอกจากนี้นะคะท่านรัฐมนตรีศุภมาศยังลงไปตรวจสอบความพร้อมโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำหมู่ที่ 4 ตำบลย่านมัสซีค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากซึ่งมักจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่เกษตรบ้านเรือนและเส้นทางคมนาคมเนื่องจากขาดอาคารบังคับน้ำในลำน้ำค่ะซึ่งท่านรัฐมนตรีศุภมาศก็เน้นย้ำนะคะว่า การลงพื้นที่ครั้งนี้ค่ะเป็นไปตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้แก้ไขและป้องกันอุทกภัยอย่างยั่งยืนรัฐบาลก็เดินหน้าเต็มกำลังค่ะบูรณาการทุกหน่วยงานนะคะได้ทำงานเชิงรุกเพื่อให้ชาวนครสวรรค์ไม่ต้องเผชิญน้ำท่วมซ้ำซากอีกในอนาคตค่ะนี่ก็เป็นภาพรวมของความพยายามของรัฐบาลนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหลังน้ำท่วมนอกจากการมอบถุงยังชีพแล้วค่ะการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานและการวางแผนบริหารจัดการน้ำก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากนะคะเพราะว่าประชาชนก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยและยั่งยืนต่อไปนะคะและหากคุณผู้ฟังท่านใดค่ะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยหรือต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการช่วยเหลือจากภาครัฐค่ะทางรัฐมนตรีศุภมาศก็ย้ำให้ติดตามข้อมูลจากหน่วยงานท้องถิ่นและจังหวัดอย่างใกล้ชิดนะคะหรือแม้แต่สื่อในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ได้ทั่วประเทศด้วยนะคะเพื่อความสะดวกและไม่ตกหล่นในการรับความช่วยเหลือค่ะ ติดตามรับฟังรายการ 93 วาไรตี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง FM 93 MHz และเพจสวทเบตง News